สวัสดีครับวันนี้กับช่อง PM Ford นะครับกับผม M นะครับผมวันนี้จะพามาดูระบบการใช้งานถุงลมนะครับในรถยนต์ Ford กันนะครับผมถ้าใครพร้อมที่จะรับชมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันด้วยนะครับหากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับ หลายๆคนอาจจะถามนะครับว่าไฟตรงนี้เนี่ยแสดงสถานะอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงสถานะของถุงลมนะครับผมปกติรถยนต์ Ford เนี่ยจะเขียนว่า passenger airbag ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งค่ามาเป็น on ก็คือถุงลมทำงานนะครับผม ปกติดีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าระบบ ถุงลมเนี่ยของรุ่น Open Cab นะครับก็คือรถกระบะแคปของ Ford เนี่ยจะมีให้อยู่แล้วเป็นคู่หน้านะครับแล้วก็ในสำหรับ 4 ประตูเนี่ยก็จะเริ่มต้นก็จะมีให้ทั้งหมด 6 ลูกนะครับแล้วก็สำหรับ Wildtrak Stormtrak แล้วก็ Raptor เนี่ยจะมีให้ทั้งหมด 7 ลูกนะครับผม ตัวนี้นะครับ ทำไมถึงต้องขึ้นไฟ on กับ off ตัวนี้นะครับผมก็ เป็นการเปิดกับปิดถุงลมนะครับการจะปิดถุงลมเนี่ยก็เผื่อที่บางท่านเนี่ยเอา ISOFIX มาตั้งด้านหน้านะครับผมวิธีการจะปิดเนี่ยปิดยังไงนะครับมาที่การตั้งค่าที่หน้าจอตรงนี้นะครับ หาคำว่ารถยนต์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอคำว่า passenger airbag นะครับหรือถุงลมเนี่ยตัวนี้ก็จะตั้งค่าได้นะครับนี่นะครับเปิดปิด ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็น passenger airbag ก็คือถุงลมด้านหน้านะครับเปิดคืออันบนนะครับปิดคืออันล่างนะครับนี่ถ้าปิดนะครับเขาจะถามเพื่อความแน่ใจนะครับถ้าเราปิดเนี่ยเขาจะขึ้น off ตัวนี้นะครับ ที่ด้านบนตัวนี้จากที่ on ก็จะเป็น off นะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะกลับมาใช้เนี่ยก็กด on ที่หน้าจอได้นะครับแน่ใจไหมว่าจะเปิดก็กดใช่นะครับก็จะขึ้น on ที่ด้านหน้านะครับก็จริงๆแล้วการที่ติดตั้ง ISOFIX เนี่ยผมก็แนะนำให้ไปติดตั้งที่เบาะคู่หลังนะครับก็จะมีจุดติดตั้งอยู่ 2 จุดนะครับคู่หลังอยู่แล้วเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราก็เปิดถุงลมด้านหน้าไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราก็จะดีกว่านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบถุงลมนะครับผมที่มีการแจ้งเตือนสถานะให้เราด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ